ขอต้อนรับนะครับแบรนด์ที่ได้รับความนิยมตอนนี้เลย คุณณฉัตรเวชไพศาลพิพัฒน์ผู้บริหารการตลาดกระดาษทิชชู่แบรนด์ TARA และชุดสปอร์ตจากเลียวยูไนเต็ดไทยแลนด์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะเรา
สวัสดีค่
คน
เจอคนสวย
ะ
สวยมาอีกแล้วโอ้โห
อีกแล้วเออ
จากคราวก่อนที่ส่งสินค้าไปลาว
ค่ะ
และตอนนี้ก็ส่งสินค้าไปที่ต่างประเทศด้วยเหมือน
ค่ะ
เออ
กัน
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้เรามาในรูปแบบของทิชชู่จากแบรนด์
เออ
TARA
ใช
แบรนด์นี้เขาดียังไงก่อน
่
ทารานะคะ กระดาษทิชชู่ทาราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นกระดาษที่ได้รับมาตรฐานค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็คือเราอิงเรื่องในเรื่องของธรรมชาติเป็นหลักนะคะ
ครับ
จะเห็นว่ากระดาษทิชชู่ทาราเนี่ยค่ะจะเขาจะเรียกว่ากันติดปากเลยว่าเป็นกระดาษ
อ่าฮะ อ่า
นี่
ทิชชู่ต้นไม้
เนื้อสัมผัส
อ่า
อ๋อ
นุ่ม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
คำว่าต้นไม้คนจะมองว่าแข็งๆใช่ไหม
ต้นไม้ มันคือทำมาจากเยื่อธรรมชาติอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แข็งค่ะ
เยื่อธรรมชาติค่ะของ
โอ้ อุ้ยต้องลองสัมผัส
ไม่แข็งค่ะไม่แข็ง
อ่าเป็นธรรมชาติใช่ค่ะลองสัมผัส
ไม่แข็งไม่แข็งเอาตอนแรกมันจะบอกว่าราราคาแบบไม่แรงมากเขาจะเอ๊ะมันจะเช็ดได้ไหมอะไรนู่นนี่นั่นโน่นเรามาพิสูจน์กัน
เช็ดหน้าได้นะคะ
คุณเหนียวมาก
เออ
เธอนี่เหนียวมากนะนี่ฉันดึงหลายรอบมาก
ใช่ใช่เหนียว
อ่า
ฉันขออนุญาตซับหนังหน้า เธอดี
ใช่ไหมซับมันดี
เออเออ ซับมันดีซับมันดี
<laughs> ไม่ใช่กระดาษทิชชู่
อุ้ยอันนี้มันอันนี้มันมันมันกี่ชั้นนะฮะ
ตัวนี้ถ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล อะค่ะเราจะมีสามชั้นนะคะ
อ่า อ๋อนี่เขาเรียกไซส์ เอ็กซ์ แอล เนอะมีขนาดสามชั้นเลย
ใช่ ค่ะแล้วก็มี
อุ้ยซองใหญ่ขนาดใจเหมือนกัน
อืมสาม
ใช่
เนอะอันนี้เป็นประมาณประมาณกี่แผ่น
ชั้นจริงๆด้วย
สามร้อยหกสิบแผ่นดึงดึงได้ร้อยยี่สิบดึง
ป๊าด เรียกว่าใช้ได้วันละแผ่นเลยทั้งปีอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออ
เห็นแน่นๆอย่างนี้คือ
เห็นแน่นๆแบบนี้โอ้
แน่นมากค่ะสาม
ใช้ได้หมดเลยบางคนบอกว่า
เออโอ้ยสามชั้น
ร้อยหกสิบแผ่น
สาม
จริง
ใช่ค่ะ
ชั้นจริงบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเห็นราคาแบบนี้จะใช้ซับหน้าเปล่าเอ๊ะมันจะเป็นขุยหรือเปล่าอันนี้ไม่เป็นเลย
เธอ
ค่ะ
อันนี้บอกเลยนี่ลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าลูกค้าจ๋ามาอีกแล้วลูกค้าจ๋าบอกเลยว่ามัน
อืม
สามชั้นจริงค่ะสาม
แน่นมาก
ค่ะ
ชั้นของจริง
มันสามชั้นจริงเนอะเออวันนี้ตอบโจทย์มากแล้วแบรนด์นี้เขายังไงครับวิธีการจำหน่ายยังไงเอ่ย
อืม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีการจัดจำหน่ายในช่องทางออนไลน์นะคะผ่านเวทีแลนด์สเคปนะคะ
อ่า อ่าเวทีที่บอก
อ่า
หนุ่มหล่อ
เลยว่า
หนุ่ม
รัก
พูดถึงเรื่อง
รักโลกร้อนเข้า
โลก
รักโลก
คอนเซ็ปต์กระดาษ
ใช่ค่ะ
เออ
เลยเออ
ค่ะ
ที่สำคัญจะบอกว่ากระดาษทิชชู่ส่วนใหญ่ที่ใช้แล้วมันทิ้งอ่ะมันจะต้องเป็น
เออ
ค่ะ
ขยะจะทั่วทั่วไปใช่ไหมแต่ตอนนี้มันย่อยสลายได้ง่ายด้วยเพราะมันผลิตจากธรรมชาติด้วยอ่
อ่า อืมถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
านะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากได้และอยากจะไปซื้อใช้เพราะทิชชู่แต่ละคนบอกเลยสาวๆบางคนก็คืออยากจะพกติดตัวอยากจะพกแล้วก็ใช้กันหลายๆคนเลยบางคนอยู่ในครัวชอบทำอาหารเนี้ยก็จะหยิบทิชชู่ไปใช้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างมือใช้มันเปลืองแต่อันนี้มันคือสามชั้นใช้แผ่นเดียวก็คือคุ้มเลยถูกไหมฮะถูกเนาะ
เออ
ค่ะอืม
อ่ะ อ่ะเรามาพูดถึงนี่เลยนี่นะจอแบบนี้เลย
ค่ะ
นะสินค้าราคาสวยและอีกสิ่งสำคัญที่อย่างนึงบอกว่าอยู่ในรถอยู่ในบ้านมันดูพรีเมียมนะสินค้ามันมีความแบบน้ำเงินความทองเขาว่าความแพงแบบไหมรู้ไหมแล้วขายแบบยกแบบนี้เลยเขาเรียกยกโหล
เป็นหิ้วค่ะ
เป็นหิ้วยกเป็นหิ้วหิ้วหนึ่งก็มีอยู่ประมาณห้า
อ่าค่ะยกหิ้ว ห้าห้าห่อค่ะ
ห้าห่ออ่า
ใช่ค่ะ
ราคาเขาบอกว่าหลักสิบนะคากิโนะ
ค่ะไม่แพง
เธอหน้าตัวไซส์อย่างเธอน่าจะใช้ประมาณสักปีหนึ่งน่าจะสิบสองลังเดี๋ยวฉันให้แกซื้อไปเลยแล้วกัน
เธอก็เราเป็นลูกค้าเขาอยู่ไงทุกทุก
เออ
อ่า
สัปดาห์เราก็พกมาไทยเนี่ย
เออนะบอกเลยว่าวันนี้
เออ
ค่ะ
ใครที่สนใจทิชชู่ก็สามารถติดต่อเลยทิชชู่ชื่อจำง่ายด้วยจำไปเลยนะจ๊ะแบรนด์ทาราเท่านั้นเลยนะสินค้าดีเพราะบางคนบอกว่าเอฟ
ค่ะ ทาราค่ะ อืม
พี ซี TikTok แล้วมันจะแบบเอ็กคุณภาพได้หรือเปล่าคุณภาพได้หรือเปล่ามันก็คือแบบบางทีมันถูกเกินบางทีซื้อเป็นคนซื้อของถูกเหมือนกันเป็นคนซื้อของถูกเยอะมากและของไม่ตรงปกแต่นี่เอามาให้ลองแล้วสินค้าตรงปกจริงคุณดู
อ่ะ สามชั้น
สาม
สาม
จริง
ชั้นของจริงและนี่คือสามชั้นของจริงคุณผู้ชมดูสูง
ชั้น ค่ะ
ๆอ่า
เข้ามาเลยแล้วความหนาของเขาดูดิ
อันนี้ดึงได้นะคะไม่
นี่คือความหนาเลยนะ
ค่ะ
ต้องฝึก
ความหนาเลยนะนี่คือสามชั้นของจริงเลยอ่ะใครอยากได้เนี่ยลองไปทดลองแล้วสั่งซื้อได้เลยที่แพจเพจแลนด์สเคปนั่นเองนะ
ค่ะ
เออ
ยังไม่หมดไปเท่านี้วันนี้เขาบอกว่ามีในเรื่องของตัวชุดออกกำลังกายไปอีกด้วยโอ้โห
ค่ะ
นี่ก็เป็นคนชุดชอบใส่ชุดออกกำลังกายมากแต่ไม่ออกกำลังกาย <laughs> ชอบใส่ชุด
ใส่ชุดแล้วไปถ่ายรูป
เป็นชุดนอน
ถ่ายรูปเล่นแล้วกลับนอน
ชุดชุดออกกำลังกายคือชุดนอน
ชุดนอนเออที่มาที่ไปแบรนด์เดี๋ยวเราไปดูภาพก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นไงเขาบอกเป็นชุดแบรนด์ของตัวนี่เลยเรียวยูไนเต็ดไทยแลนด์นี่เลย
ค่ะ ค่ะ
มันลักษณะเฉพาะยังไงมันเป็นลายขนาดนี้เพราะอะไรคะ
คือตอนเนี้ยที่รุ่นเนี้ยค่ะเราจะออกมาก็คือเป็นแบบของทหารลายพราง
อ๋อ
อ่า
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีหมวกด้วยนะคะเป็นหมวกไทยแลนด์นะ
อ่
อ่
คะเป็นโล
า
า
โก้ไทยแลนด์อันนี้ก็คือ
อุ้ยน่ารักมากเลยหมวก
เออหมูน่า
ใช
แก๊ปน่ารัก่มาก
รัก
ค่ะแล้วเนื้อผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ
เอ
อ๋อมี
ค่ะ
อ
สองสีเลยครับสีดำสีขาว
มีสองสีค่ะสีดำกับสีขาวนะคะ
อ่าเหมาะ
ค่ะ
ส่วน
แบบผู้ชายสปอร์ตสปอร์ตที่แบบอยากจะใช้เนอะแล้วก็เป็นเสื้อเป็นเสื้อยืดคอกลมมีหลากหลายไซส์ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
มีหลายไซส์ค่ะ มีครบทุกไซส์เลยนะคะ ส่วนเสื้อก็
เออ
เออ
จะเป็นเสื้อผ้าลื่นๆใส่สบายอะค่ะ เป็นชุดกีฬาเนาะ
อ่า
ลายก็จะเน้นตอนนี้เป็นลายใหม่ที่เราเน้นในเรื่องของทหาร เป็นชุดลายพรางอะค่ะ
ค่ะ
อ่ากำลังให้ความนิยมแล้วกันอ่ะ
ใช่กำลังให้ความนิยมค่ะ
สำหรับใครที่ก็คือ
อืม
ตอนนี้
มีตรงนี้มีประมาณห้าเฉดสีป่ะฮะ
ห้าสีค่ะ
ห้าสีแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
อืม
คอก็จะเป็นจ้ำหน่อยมีลายหน่อยเนาะแล้วก็มีจ้ำตรงแขนด้วยน่ารักมีสไตล์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ประมาณ
ราคาก็
หลักร้อยหรือว่า
หลักร้อยค่ะหลักร้อย
หลักร้อยเห็นไหม
โอ้ทุกทุก
อุ้ยละเขาขาย
ค่ะ
อย่าง
ราคาตะมุตะมิถามตรงๆที่ขายเอาสังคมหรือขายได้กำไร
แล้วแล้วแล้วเสื้อนี่ก็ขายที่แลนด์สเคปเหมือนกันไหมเนี่ย
เท่าไหร่นะ
เสื้อขายกับแลนด์สเคปเหมือนกันไหมเนี่ยเพราะว่ามันคอนเซปต์ลายพราง
มันคอนเซ็ปต์รักโลกเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
รักโลกร้อนชายหนุ่มเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ย
ก็ชายหนุ่มเป็นพรีเซนเตอร์ใช่
เอ
เอ
ค่ะบทบาท
อ
อ
สามารถติดต่อได้ที่เพจแลนด์สเคปได้เลย
เพจแลนด์สเคปได้เลยค่ะ
บอกนี่เป็นกางเกงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะกางเกงกีฬา
เอาเป็นกางเกงด้วยโอ้
มีทุก
ด้วย
กางเกงกีฬา
อย่าง
ทั้งเซ็ตค่ะ
อันนี้เป็นผ้าไงผ้ากีฬาหรือว่าผ้าอะไร
ผ้ากีฬาค่ะผ้ากีฬาผ้าลื่นๆใช่
เอาผ้ายืดหยุ่นหน่อยสำหรับออกกำลังกาย
เออ
ใช่ค่ะ
ได้เลยใครจะไปสโคสควอตรับรองไม่มีแหกไม่มีแควกนะบอกเลยว่าต่อบโจทย์อันนี้ใครเขาเรียกว่าอะไรลักษณะมันเทียบเท่ากับแบรนด์ดังได้เลยนะ
ใส่ อ่าใช
ครับ
นะเพราะว่าความเนื้อผ้าเมื่อกี้เห็นแบบเดียวก็รู้แล้วว่าดีแล้วเมื่อกี้ลองจับเนื้อผ้าเขาเอามาให้ลองบอก
อืม
ค่ะ
เลยว่าใส่สบายจริงนี่ถ้าไม่ติดชุดนี้จะใส่มาเลยเออถ้าไม่ติดใส่ชุดนี้มาเลย
ค่ะ อืม ใส่เกงขาสั้นเลยเหรอ
ใส่ขาสั้นได้เลยอ่า
เปลี่ยนเลยไหมคะ
อืม
ใช่เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนได้เลย <laughs> อ่ะเรามาบอกถึงธุรกิจอัปเดตส่วนตัวมาดีกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะกับ ธุรกิจห้องเย็นเนาะบริษัทดี
อ่าครับ
เออ
พลัส รับสร้างห้องเย็นค่ะ
ห้องเย็นนี้ไม่ใช่
อ๋อ
อ่า
แช่อันนั้นนะอย่าจะเข้าใจผิดห้องเย็นแช่ว่าแช่อะไรคะ
ไม่ แช่สินค้านะคะแช่สินค้าวัตถุดิบสำหรับธุรกิจอาหารและยานะคะก็ทั่วไปก็ต้องใช้ห้องลายผลิตห้องเย็นอยู่แล้วค่ะใน
อ่า ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
การเก็บสินค้านะคะส่วนต่อมาก็นี่เลยค่ะธุรกิจออนไลน์นะคะขาย
อ่า ครับ
อืม
สินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะนะคะก็แบรนด์
อ่า
Landscape เนี่ยแหละค่ะเนาะเพจ
ครับ
Landscape อะค่ะผ่านชายหนุ่มรักโลกนะคะ
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ
เรียกว่า key message อย่างดีเลยใครที่แบบว่าอยากจะเอ่อไปเจอหนุ่มๆได้ก็สามารถที่จะไปช่วยอุดหนุนได้เพราะบางทีอาจหนุ่มๆอาจจะมาไลฟ์สดในช่องทางแล้ว
อืม อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ขายทั้งเสื้อผ้ากีฬาแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
ก็ตัวทิชชู่ด้วยเนาะสำหรับใครที่สนใจเนาะแล้วสมมติว่าใครที่แบบว่าอยากจะเอ่อติดต่อในเรื่องของช่องทางในเรื่องของการติดต่อ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไอ้อะไรนะอุปกรณ์ทำความเย็นห้องเย็นต้องติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ค่ะ ติดต่อมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีพลัสไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยค่ะ
นะเนี่ยขึ้นหน้าจอไว้ให้เลยว่า
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ใครที่แบบอยากติดต่อหรือว่าติดต่อไปที่ช่องทางของตัวเพจ Landscape ก็ได้เหมือนกันเลยอ่ะวันนี้มาถึงคำถามนี้ละคำถามสำคัญเลยว่าออกรายการกับมันบันเทิงก็ต้องมีคำถามนี้เลย
ใช่ค่ะ อ่ะ ค่ะ
คำถามที่ว่ามีอยู่ว่า อ่า
ในชี
ใน
อ่า
เนี่ย
อยากเอาเหรอจะพูดแล้วเหรอโอเค
เอาฉันพูดหน่อยได้ไหมเออ
อะไรอ่ะยังไงพูดเร็วๆเออ
ชีวิตของน้องไมค์กับการกัดมันเนี่ย
ค่ะ
เออ
คือกัดมันอะไรมากที่สุดในชีวิต
กัดกับเธอเหรอเออไม่ใช่
กัดกับมันเนี่ยนะคะ
เออเออเออ จ้าเหรอ
คือถ้าพูดถึงเรื่องกัดมันของชีวิตนะคะ
ค่ะ
เออ
ไมค์เนี่ยจะมีชีวิตที่กัดมันมา
อ่า
ทั้งชีวิตเลยละกัน
เออทั้งชีวิตเลยเหรอ
อ่า
อ่ะตั้งแต่เราแบบว่าเริ่มโตมาเริ่มทำธุรกิจเราเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้อะเราเรา
อ่า
เออ
ทำทุกอย่างที่ได้เงินด้วยความสุจริตอ่ะ
ก็แปลว่าคนหมั่นไส้
เออ
ใช่ค่ะ
ก็เยอะ
ใช่ค่ะคนหมั่นไส้ก็เยอะใช
คนรักก็เยอะคนเกลียดก็ก็พอๆกันเออ
่
อ่า
ใช่ค่ะ
อย่างว่าทำธุรกิจจะต้องมีแบบนี้อยู่แล้ว
ใช
ค่ะ
มันเป็นเป็นยังไงขยายขยายความนิดนึงคะ
่ค่ะ ก็ในเรื่องของธุรกิจใช่ไหมคะเราก็จะมีการผลิตอย่างเช่นกระดาษทิชชู่ใช่ไหมก็มีหลาย
ค่ะ
ค่ะ
แบรนด์ใช่ไหมคะก็เรื่องของการคู่แข่งเรื่องของการขายเรื่องของราคาหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นองค์ประกอบใช่ไหมคะก็ในส่วนหนึ่งเราก็เรื่องของการแข่งขันทางด้าน
ค่ะ
อื
ธุรกิจเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ม
ที่เราจะต้อง อาศัยเรื่องของการพัฒนาธุรกิจของเราให้ไปไกลกว่า
อ่า
ค่ะ
คู่แข่งเนาะไม่ได้เป็นการก๊อปปี้เราไม่ได้กลัวการก๊อปปี้แต่เราหนีการก๊อปปี้และ
ครับ เออ
ค่ะ
พัฒนาให้ดีที่สุด
ก็เรียกได้ว่าอยู่มาได้เพราะว่าคุณภาพคุณภาพของเขานั่นเองเพราะ
อ่
อ่า
ว่า
า
คุณภาพของเขาบอกว่าเนี่ยสี่ชั้นสามชั้นมีสองแบบให้เลือกก็มี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สองไซส์ให้เลือกด้วย
ใช่
ถ้าบอกว่าไม่ดีจริงอาจจะอยู่ไม่ได้ขนาดขนาดนี้
อืม
อืมใช่ค่ะ
เนาะถ้าแบบใครสนใจก็สามารถติดตามได้เลยนะจ๊ะ
อ่าแล้วก็
เราก็ฝากไว้ด้วยครับ
มีขายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะคะ
เอ
ป้าเห็นไหมล่ะคน
อืมอ่า
อแล้วบอกแล้วว่า
เราไม่ได้ใช้
ไป
ส่ง
ด้วย
ที่ลาวแล้ว
ออก
เออ
แล้วก็จะบอกมีทั้งขายปลีกและขายส่งเลยนะค
ใช่ค่ะ
อ่
ค่
ะเอ
าถ้าใครส
ะ
อ
นใจนะเพราะว่าคากิโนะก็เป็นลูกค้าตัวยงเหมือนกันเพราะซื้อไปก็คือที่บ้านเนี่ยใช้ประมาณ
ค่ะ เหมาที่บ้านเหมาทีละ
เหมาที
ร้อยโหล
บางทีเอาไปเป่าเล่น
ป่าเอาไปนอนเป็นแทนเตียงแน่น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 จริง
เออ เอาไปนอนมันนุ่มมันนุ่ม อย่างว่าสิก็เธออ่ะพอลาแบบตกกลางคืนมันจะแบบซึมซับได้ง่ายไม่ต้องใส่แพมเพิร์สใช่ปะ
<laughs> ฉี่แล้วที่นอน <laughs>
เพราะมันหลายชั้น
ใช้แทนทิชชู่เปียกได้ด้วยนะซึมซับ
ใช้ใช้ทิชชู่เปียกได้
เออ
ได้ดี
ด้วยโอ้
พี่ติดตามได้ดี
ใช้ได้ดีซึมซับได้ดีเอออ่ะฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะก็ติดตามได้เลยนะจ๊ะในช่องทางที่ขึ้นได้เลยนะจ๊ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคุณณฉัตรเวชไพศาลวิพัฒน์ด้วยนะผู้บริหารการตลาดทิชชู่แบรนด์
<laughs> ค่ะ
TARA และชุดสปอร์ตจากนี้เลยนะจากแบรนด์เรียวยูไนเต็ดไทยแลนด์นั่นเองวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมากเลยทั้ง
ค่ะ
มาทีไรก็มีของฝากของดีๆมาให้เราตลอดเลยเออ
สวยและเก่งมากเลย นะขึ้นหน้าจอไว้แล้วอย่าลืมติดตามไปนะจ๊ะอ่ะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวจ้า